สวัสดีค่ะเพื่อนๆที่น่ารักของแอด ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง LISA yaah Very VIP คลิปนี้มาพบกับแอดบีบีวันนี้ขอทำหน้าที่แทนแอดบุยบุยนะคะ
ที่
ก็เนื่องจากว่าน้อง LISA ชีมาเสิร์ฟความหนาวแบบ hot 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 กับการที่ได้โพสต์รูปท้าทายระบบความหนาวในสไตล์ของมาดาม
หนาว
ที่ทำเอาฮือฮากันทั้งบาร์ความหุ่นเอยใดของน้องเขาอะแอดเพิ่งเข้าใจคำว่า
เนาะ
Fire and Ice ก็วันนี้เลยอะทุกคน หิมะฮอตมาก damage แบบ 10 10 10 เต็มเต็มเลิศๆไปเลยค่ะลูก LISA ในปี 2026 นี้ชีไม่เล่นของจริง จะว่าไปอ่ะ พอเห็นภาพเหล่านี้แล้วก็รู้สึกสับสนนะ ว่าจะร้อนหรือจะหนาวดี แฟชั่นนี้ของ LISA เราจะตุยกันหมดค่ะซึ่งแจ็คเก็ตที่น้อง
ค่ะ
LISA ใส่เป็นคอลเลกชัน Chrome Hearts X Nocta X Nike ได้ข่าวมาว่าราคา 1.3 ถึง 1.4 ล้านไปเลยจ้า แม่เจ้า นี่แค่แจ็คเก็ตยังไม่รวมเกงนะ เมื่อ 3 แบรนด์นี้มารวมกัน ราคาป้ายก็คิดเป็นเงินไทยน่าจะราวๆ 500,000 กว่าค่ะ แต่ที่มันแตะหลักล้านเพราะราคา
ค่ะ
resale ที่ดีดขึ้นลงตามความต้องการของคน มีหน้าล่ะ ใส่แค่บิกินี่ตัวเดียวอุ่นเลยนะจ๊ะ ซึ่งภาพจาก IG ที่น้องลงเมื่อวานนี้ก็สร้างความแตกตื่นฮือฮายิ่งนัก ฮือฮาขนาดไหนหรอ ก็ทำให้หัวข้อข่าวนี้ขึ้นบันเทิงอันดับหนึ่งในเหวยและขึ้นหัวข้อข่าวฮอตฟิกในเสี่ยวหงซู
เทรน ปอ
แอป Instagram ของประเทศจีนนั่นเองค่ะ โดยภาพของน้องมียอดวิวถึง 54 ล้านใน 2 ชั่วโมง ดาราจีนตัวท็อปๆยังทำไม่ได้เลยจ้า
บล็อก
เกอร์บันเทิงและเพจบันเทิงต่างๆของจีน ก็ฮือฮากับภาพเซตนี้ และออกมาอวยยศรูปร่างน้อง LISA ฉ่ำๆเลยล่ะค่ะ มาต่อกันที่ความอวยยศหรือความเคลมน้อง LISA กันแน่แอดก็ไม่ทราบได้ เมื่อชเวยอนกู นักเขียนคอลัมน์ด้านวิทยาศาสตร์และวัฒนธรรม ได้ออกมาบอกว่า LISA ที่มีผู้ติดตามบน Instagram มากกว่า 100 ล้านฟอลถือเป็น Global Ambassador ของ K-POP และวัฒนธรรมเกาหลี ย้ำอีกครั้งนะคะ เขาบอกว่า LISA ถือเป็น Global Ambassador ของ K-POP และวัฒนธรรมเกาหลีค่ะทุกคน ซึ่งไม่เพียงแค่ LISA เท่านั้นนะคะ แต่ศิลปินต่างชาติอีกมากมายที่คุณชเวยอนกูได้ยกตัวอย่างเช่น
เช่น
คุณแม็กคัง
อี
อีแจ และโดราโด ต่างก็ล้วนเป็นทรัพยากรทางวัฒนธรรมอันล้ำค่าของ K-POP อีกด้วยค่ะ ก็เรียกได้ว่าน้อง LISA โดนเคลมเป็นสมบัติเกาหลีซะละค่ะ ที่เรื่องนี้อะเคลมนะ แต่พอเรื่องสถิติเกาอะเขาไม่เคยนับชีน้องเป็น K-POP นะเออ เอาเถอะค่ะ เห็น LISA เป็นทูตท่องเที่ยวไทยแล้วปังอะสิ เลยขอมาเอาซีนด้วยปะคะเนี่ย อุ๊ย แอดแพ้เสียงในหัวค่ะ และนี่ก็คือข่าวคราวที่แอดเอามาฝากในคลิปนี้นะคะเพื่อนๆ เพื่อนๆคิดเห็นอย่างไรก็เม้นมาพูดคุยแลกเปลี่ยนกันได้ หรือใครจะมาเม้นแนะนำแอดสำหรับการลงเสียงคลิปแรกของแอดก็มาร่วมแลกเปลี่ยนกันได้นะคะ ขอให้เพื่อนๆมีความสุขกันมากๆนะ แอดไปก่อนละค่ะ บุยบุย
And you cannot save me, 'cause I don't need saving. It's everything I've been chasing, all here for the taking.